จากที่ทำด้ามแค่ให้มันมีเสียงมีไฟ ผมก็เลยทำข้างในมันด้วยเลยคือตั้งใจอยากมีอยู่แล้ว
อ่า
กะว่าทำเก็บ ทำชิ้นแรกเนี่ยชิ้นแรกเก็บเลย พอทำเสร็จผมก็ไปโพสต์ใน เพจต่างชาติที่มีกลุ่มคนฝรั่งเขาทำพวกนี้อยู่
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมันยังมีคนทำไม่กี่คน พอชิ้นที่หนึ่งเสร็จ ชิ้นที่สอง แล้วก็อยู่ๆก็มีคนมาขอซื้อชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สอง
อืมขายไหม
ขาย เพราะ
ราคาเป็นไงบ้าง
<laughs> ราคา ตอนนั้นราคามันดีมากผมไม่กะว่าไม่ได้ตั้งขายแบบจริงจังแต่แบบเหมือนเขาเสนอมา $2,000
โอ้
ใช่ผมก็แล้วตอนนั้นคือมันหาคนทำยากมากมันแรกๆอ่ะมันหาคนทำยากมาก ผมก็เลยขายเลย ชื่อธนวัฒน์ใจกล้าครับชื่อเล่นชื่อเย่ จากเพจ Lightsaber Thailand ครับ เริ่มจาก ตอนเด็กครับ ชอบตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าหนัง มันมีมานานมากตั้งแต่ผมยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่ชอบ เทคโนโลยีอะไรเงี้ยเกี่ยวกับอวกาศหรือว่า ของเล่นที่มันเกี่ยวกับ รถอวกาศเครื่องบินจรวดอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอมันเจอหนังเรื่อง Star Wars ครั้งแรกที่ดูก็ มันทำให้แบบ ติด ฝังเข้ามาในสมองเลยแบบกลับบ้านมาก็แบบเล่นดาบไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำท่าใช่ครับทำท่าเหมือนว่ามันเป็นดาบเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมของเล่น อืม
พ่อเขาเล่าให้ฟังว่าผมแบบตอนเด็กผมก็แบบเล่นแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ตัวแต่พอมาชอบจริงๆอ่ะก็คือตอนเริ่มโตแล้วครับ ก็ ชอบถึงขั้นที่ ก็อยากไปดูแต่ไม่ได้ไปดูได้ทุกภาคอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเน้นแบบว่ารอดูทีหลัง
อ่า อ่า
ส่วนของเล่นก็ ไม่ได้มีเก็บขนาดนั้นครับเพราะว่า
อืม
ไม่ได้มี เงินเพื่อที่จะไปซื้อของเล่นซะทีเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มจาก ของเล่นที่เก็บจริงๆก็คือตอนแบบทำงานแล้วเลย เริ่มจาก lightsaber ก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันจะมี lightsaber ประเภทหนึ่งที่มันมีไฟได้
อืม
ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีไฟแล้วพอมันเริ่มมีไฟได้มันก็แบบผมรู้สึกว่าอยากได้มันเจ๋งดี
มันเจ๋งอ่ะ
ใช่แต่มันยังไม่ถึงขั้นนี้นะแต่ว่าตอนแรกมันแค่แบบมีไฟเหวี่ยงมีเสียง
อืม
แล้วตอนเหวี่ยงมันก็ ยังแบบช้าๆอยู่อะ
อืม
ไฟก็ไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นมันก็ เป็นของเล่นช่วงปี 2012อะครับ
อืม
ก็นานมากๆแล้ว
อืม
ก็ซื้ออันนั้นมาเล่นก่อน เริ่มจากสั่งผักฝากเพื่อน สั่งซื้อที่อเมริกาครับ ผมก็เริ่มจากผมเก็บเองก่อนสนองความต้องการตัวเองก่อน เริ่มจากซื้อหัวที่เป็นหัว Star Wars ของเล่นตัวเล็กๆตุ๊กตุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างไอ้พวกตุ๊กตุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกดาบ พอซื้อมาเรื่อยๆเงินผมเริ่มหมด <laughs> แล้วผมก็เหมือนกับว่า ซื้อมาแล้วเก็บแล้วก็ซื้อมาอีกส่วนหนึ่งเพื่อขายเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะไปซื้ออันอื่นต่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็กลายเป็นว่า เริ่มจากขายของเล่น Star Wars ก่อน จากการที่ซื้อ2เก็บ1ขาย1เนี่ยแล้วของเล่นก็ขายดีมากเลยช่วงนั้น เพราะว่า คนเขาก็แบบเอ้ยไอ้นี่มันไปหาของพวกนี้มาจากไหนวะอะไรเงี้ย ผมก็ไปหาตามแบบตามอเมริกาตอนนั้นคือแบบของมันเยอะมาก แล้วคนไทยเขาแบบไม่รู้ว่าแบบมันมีอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเย่เอามาขายนี่เย่ขายผ่านช่องทางไหนยังไงบ้างอะครับช่วงเวลานั้น
มันจะมีกลุ่มเพจเล็กๆอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็น ขายของเล่นเกี่ยวกับ Star Wars โดยเฉพาะ ตอนนั้นยังมีแค่ไม่กี่กลุ่ม หลังจากนั้นผมก็มา เปิดเพจ เพราะว่าผม หลังจากขายของเล่นเสร็จใช่ป่ะ แล้วไอ้ดาบ lightsaber เนี่ยมันมีตัวใหม่ออกมาพอดี ผมก็สนใจว่ะไหนๆก็ชอบอันนี้แหละ ชอบมากกว่าเงี้ย แล้วก็เปิดเพจรอไปเลย จน ช่วงปี 2015 ครับ มันจะ ช่วงปี 2014 ก่อน มันจะมีข่าวมาว่า Star Wars ภาคใหม่ภาค 7 อะครับ มันจะมา
อืม
แล้ว พอตอนนั้นอะอยู่ๆเพจผมมันก็ คนไลค์ก็ ขึ้นแบบเป็นหลักพัน แล้วก็หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเว้นช่วงไปนานมันแบบตั้งแต่
อืม
โอ้ตั้งแต่ปี 2000 อะหนังมันก็ไม่ได้ทำออกมาอีก
อืม
จนมาถึงปี 2014-15 เนี่ยจะมีภาค 7 มาครั้งแรกครับแล้วบังเอิญผมไปทำเพจอันนี้ไว้ทิ้งไว้แล้วอยู่ๆเราก็โพสต์พวกนี้ไปด้วย กลายเป็นว่า
เออ
มันคนเขาก็เห็นว่ามันมีไอ้อย่างนี้อยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าในหนังมันมีดาบ lightsaber
อืมอืม
แล้วเขาก็เห็นจากที่ผมโพสต์ก่อนหน้านั้นว่ามันมี lightsaber อย่างเงี้ย เขาก็มากดตาม
มีเพจคนไทยที่
เยอะเลย ตอนนั้นผมยังทำงานที่ออฟฟิศ
ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่า พอสั่งเข้ามาเรื่อยๆผมแบ่งเวลาไปทำ ขายของใช่ป่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ขาย lightsaber ด้วยทีเนี้ยเหมือนกับว่า lightsaber มันมีแบบมีเสีย
อ่าฮะ
บางคนเขาเคยซื้อมานานมากแล้วแบบเป็นผู้ใหญ่ที่เขาแบบเขาเคยเก็บเขาเคยเล่น lightsaber พวกเนี้ย
อืม
เขาก็บอกเออเนี่ยมันเสียซ่อมให้หน่อย
อืม
อะไรเงี้ย แล้วผมก็แบบเออชอบรื้อชอบแงะอะไรอยู่แล้วอย่างซื้อมาผมก็แงะดูแล้วมันคือเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม เออ
ประจวบกับว่าตอนนั้นอ่ะ ในกลุ่มต่างประเทศ
ค่ะ
มี custom lightsaber แล้ว
อ๋อเริ่มมีคนทำแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นยังมีแค่แบบนับคนได้แบบเป็นไม่ถึง10คนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วผมก็ ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ภาษาอังกฤษแบบ
<chuckles>
ไม่ได้เก่ง
อ่าฮะ
อะไรมากก็แค่ก็เข้าไปสุงสิงอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
ไปดูว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
กล้าถามก็ไม่กล้าถามอะไรเงี้ยก็แบบ
เออเหมือนดูส่องเขา
ใช่ได้
ทำยังไง
ใช่ได้แต่แบบว่า ดูว่าเขาทำยังไงแล้วก็เราก็ทำตามอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณนั้นผมก็เริ่มทำจากตรงนั้นมาเรื่อยๆจนเริ่มเข้าใจว่า อ๋อ มันต้องมีวงจรนะวงจรเสร็จต่อลำโพงต่อถ่านต่อปุ่มต่อไฟแล้วก็ต้องดูสายว่าเอ้ยไอ้สายเนี้ยมันออกจากไหนอะไรเงี้ย
อืม
ไปโผล่ไหนแล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ก็เริ่มจากตรงนั้นไปขอดู ไปขอไดอะแกรมเขาอะบางทีแบบว่าภาพ มันจะมีภาพที่แบบ เป็นวงจรนะครับแล้วก็ เป็นสายต่อมาว่าเป็นอะไรเงี้ยผมก็ไป save พวกนั้นมาดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มานั่งแปล translate เอา
<chuckles>
ประมาณนั้น
อ่า
ใช่แล้วก็แต่กลุ่มนี้เขาดีครับเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเฉพาะคนทำแล้วเขาจะแบบมีอะไรเขาจะแชร์กัน
อ๋อ
มีปัญหาอะไรเขาก็จะถามได้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเออต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม ก็เลยกลายเป็นเรียนรู้จากตรงนั้น
กลายเป็นเรียนรู้จากตรงนั้นเริ่มเรียนรู้จากตรงนั้นเสร็จแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเออเริ่ม ซื้อจากเขาก่อน ซื้อจากเขาก่อนเสร็จแล้วก็มาแงะดู ว่าทำยังไง
อืม
แล้วก็พอเริ่มทำเป็นเสร็จก็ทำของตัวเอง พอทำของตัวเองเสร็จ อย่างมีคนให้ซ่อมเนี่ยผมก็ทำได้เงี้ย
อ่า
ก็กลายเป็นเริ่มจากตรงนั้นก็กลายเป็นว่า ใครมี lightsaber หรือซื้อไปแล้วแล้วมันเสียหรือใครมีก่อนหน้านี้หรือจะไปหาได้จากไหนก็ตามแต่เงี้ยมันมีปัญหาอะไรมาก็ส่งมาที่ผมคนเดียวเลยแล้วก็ทำจนมันรู้ทุกอย่างแล้วอะ
อ่า
ประมาณ7ปีครับ
อ๋อ7 ปีที่เป็นคนทำแบบนี้
ที่แบบเริ่มเข้าเหยียบก้าวขาเข้ามาประมาณ7ปีแต่ถ้าทำจริงๆก็ประมาณ5ปี เพราะว่าผมทำอยู่ที่ออฟฟิศก่อน ประมาณเกือบ3ปีครับ3ปีกว่าผมทำงานที่ Production House จากที่ผมทำตัดต่ออะไรเงี้ยแบบเร็วมากแล้วก็ไวแล้วก็แบบแก้งานได้แบบ
อืม
ทันท่วงทีมากแต่แบบพอ มาแบ่งเวลามาทำเนี้ยคือกลายเป็นว่าช้าไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็มาสาย จนแบบ ออฟฟิศเขาแบบไม่ไหวแล้ว
พิจารณาตัวเองหรือโดนเขาเชิญ
<laughs> ก็เขาเตือนหลายรอบครับมันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วผมแค่ รู้สึกเฉยๆว่าแบบ ออกก็ได้ออกดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมาทำอันนี้เอาอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างนิดนึงที่แบบว่ามันทำได้ ทั้งที่ตอนนั้นผมก็ยังไม่มีเครื่องมืออะไรเลย
อืม
มีเครื่องมือแบบแค่เครื่องเจาะหรือเครื่องไอตัว ไวริ่งตรงเนี้ย มีแค่ชิ้น2ชิ้น
อ่า
เครื่องข้างล่างก็ยังไม่มีครับ ผมอะขายของเล่นที่มีอยู่ ดาบที่เก็บไว้ของเล่นที่แบบ ที่มีอยู่ทั้งหมดเลย แบบมันก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วผมก็ขายทั้งหมดได้ประมาณเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเครื่องข้างล่างนั้นหมดเลยเริ่มทำจากตรงนั้นหลังจากนั้นก็ทำแบบเต็มตัวว่า จากที่ทำด้ามแค่ให้มันมีเสียงมีไฟ ผมก็เลยทำข้างในมันด้วยเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็อิงมาจาก ไอเดียของ Star Wars อยู่แล้วว่า ใน lightsaber หนึ่งชิ้นหนึ่งด้ามเนี่ย
ค่ะ
มันประกอบไปด้วย kyber crystal ที่เป็นตัวจ่ายพลังงานให้ทำให้ออกมาเป็นลำแสงเลเซอร์
อืม
แล้วแสงเลเซอร์แต่ละสีนั้นมันเกิดจากสีของคริสตัลข้างใน แล้วมันจะมีหนังสือครับพวกหนังสือแบบ หนังสือเกี่ยวกับ Star Wars พวกเนี้ยที่เขาจะบอกว่ารายละเอียดของปืนของ blaster ของ
ค่ะ
lightsaber เนี่ยมันเป็นยังไงเขาก็จะหั่นผ่ามาให้ดู
อืม
แต่มันก็จะเป็นการแบบสมมุติขึ้นมาครับ
แต่ยังไม่มีใครผลิตออกมาได้ครบเครื่องแบบนั้น
ไม่มีครับยังไม่มีแต่
อ๋อมันก็เลยพอเราทำมาปุ๊บคนที่เขาซื้อนั่นคือเขาชอบเลยเพราะ
เขาชอบ
พี่ว่าเขาก็คงแบบจะหาอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่หาเล่นอยู่เหมือนกัน
อืม $2,000
ใช่ครับ
ขายเลย
ขายเลยตอนนั้นก็เปลี่ยนเลยก็กลายเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายได้อะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มอ่ะมันจะมี rate มี rank ของมันอยู่
ค่ะ
อย่างเช่น rate ที่สำหรับงานประเภทนี้ก็จะราคานี้
อือหือ
งานประเภทที่มีคริสตัลก็อีกจะราคาหนึ่ง
อืม
ใช่ผมก็จะอยู่ แล้วก็ rate ราคาที่แบบเป็นศิลปินเก่งๆที่ทำรายละเอียดเยอะจริงๆก็ขึ้นไปอีก
อืม
มันจะมีแพงกว่านี้อีกเงี้ยครับแต่
อ่า เราอยู่ในเลเวลประมาณเท่าไหร่ช่วงนั้น
กลาง
ก็ถือว่าเปิดตัวก็ยังไปเกือบครึ่งทางเขาแล้วอะใช่ไหม
ๆใช่ มันเกิดจากตัวที่มันขายตามท้องตลาดอ่ะมันไม่ถูกใจไม่พอใจของคนเก็บอ่ะจะมารื้อไส้ออกหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นวงจรของ custom ใหม่
ค่ะ
เหมือน เปลี่ยนใหม่เข้าไปในเปลือกอันเดิม
ค่ะ
ระบบไฟมันจะดีขึ้นมันเริ่มจากตรงนั้นเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มีคนทำ ด้ามด้านนอกอ่ะเยอะ
อืม
ยังมีน้อยมากที่จะแบบ ตัวละครแบบยังมีตัวหายากอยู่
อืม
ยังแบบว่ายังมีตัวที่แบบต้องใช้เครื่องมือเยอะถึงจะทำได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นอ่ะบางด้ามมันก็จะหายากแล้วก็ราคาสูง
อืม
คนส่วนใหญ่ก็จะไปเอาตัวของเล่น แบบ ไปได้จากไหนมาไม่รู้มือหนึ่งมือสองมาแล้ว
อา
วงจรไม่พอใจอ่ะก็ไป
อา
เอาออกเปลี่ยนใหม่
อา
เพื่อที่จะใส่วงจรที่มันใหม่ขึ้น แต่ยังคงแบบความ original เดิมๆอยู่แต่ว่าผลิตในกลุ่มเล็กๆอ่ะแบบเหมือนเขาทำเองอ่ะ
ค่ะ
ว่า เนี่ยผมอยากได้ตัวละครเนี่ยผมทำให้เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะทำตัวละครด้านนอกมาให้พอทำด้ามด้านนอกเสร็จ
อืม อืม
ก็ ยังไม่จบนะยังไม่มีไฟก็ไปให้คนอื่นลง
คนทำด้ามก็คนทำด้ามคนทำไฟก็อีกต่างหาก
ใช่ อีกต่างหาก
อ๋อ
คนทำวงจรก็พัฒนาไปแล้วก็ส่งให้เหมือนมันเป็น
อ้อ
community เป็นกลุ่ม
เหมือนเย่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่รวบรวมพวกนั้นมาประกอบให้
ใช่ครับ
อืม
ด้ามหนึ่งมันจะจบได้โดยที่แบบมาจาก 3-4 คนอะถึงมาจบที่ผมได้
อา
คนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อา
คนที่พัฒนาวงจรก็ เป็นคนอเมริกา บางคนก็เป็นอังกฤษอะไรเงี้ยคนที่ทำด้ามเก่งๆอย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เป็นคนญี่ปุ่น
เออ
แล้วก็มีคุยกับคนฮังการีด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นศิลปินที่แบบตอนแรกอะเขาอยู่สูงสำหรับผมมากเพราะว่าเขาเป็นเหมือนไอดอลผมเลยแบบ
อา
ดูงานแล้วผมอยากได้ของเขาอะผมก็เลยเกิดจากการที่แบบอยากจะซื้อแต่ซื้อไม่ไหวเพราะว่าเขาขายแบบ
อืม
$3,000 อย่างเงี้ย
อืม
$5,000 อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งโหดมากแล้วผมก็เลยแบบ ทำเองก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเรามีเครื่องมือแล้วเรา ใจเรามาสาย crafting อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยทำเองจน ทำจนแบบว่าโพสต์ จนเขาเห็นพัฒนาการผมอะแบบว่า เฮ้ยงานคุณดีขึ้น
อืม
คุณมี skill เก่งขึ้นนะอะไรเงี้ย
อืม
จนเขาแบบเริ่มมาคุยกับผมแหละ
อา
กลายเป็นว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบเริ่มเข้ามาคุยกับเราก่อนอะไรเงี้ย แล้ว จากคนที่ซื้องานเราไปเขามาแชร์ แชร์จนแบบคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นจนกลายเป็นแบบว่าใน วงในกลุ่มต่างชาติรู้จักชื่อผม
คนไทยเรามีบ้างไหม
มีครับจะมี ก็ แบบ นักสะสมสาย hardcore อย่างเงี้ยก็มีก็จะเก็บ
อืม
แบบนี้เหมือนกัน
ก็เป็นลูกค้าเราก็เป็นผู้ซื้อ
อย่างน้อย ใช่ ใช่ครับอย่างน้อยก็มีสักตัวหนึ่งที่แบบมาจากที่ให้ผมทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแต่ไม่มีคนที่ทำได้แบบเย่บ้านเรายังไม่มียังไม่เห็นใช่ไหม
ยัง ยังแต่มีน้องคนหนึ่ง ทำเหมือนกันก็คือ ก็มีน้องคนหนึ่งเหมือนกันครับที่แบบเขาชอบเหมือนกันเขาก็ดูจากผมนี่แหละ
อืม อืมเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจ
ใช่ผมคิดเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากผม
เออ
แล้วเขาก็มาหา อะไรเงี้ย
ใช้เวลานานไหมครับเย่ต่อหนึ่งชิ้นที่ลูกค้า ให้ทำ
ประมาณเมื่อก่อนเป็นเดือนต่อหนึ่งด้าม
อืม
แล้ว มันเริ่มเร็วขึ้น งานก็อัดเยอะขึ้นด้วยแล้วก็เริ่มเร็วขึ้นหลังๆก็ประมาณ2 อาทิตย์
ต่อหนึ่งด้าม
ใช่ครับ
ทุกขั้นตอนคือทำเองหมดเลย
ใช่ครับ
มีใครสามารถมาทำช่วยได้ไหม
ผมเคยหาคนช่วยแล้วครับแต่ว่า ไม่ได้เลยอะแบบ
อา
มันไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เป็นหรืออะไรอะแต่ว่าบางทีอะ
อา
บางอย่างด้ามแต่ละด้ามมันมีเป็นร้อยๆแบบเงี้ย
ค่ะ
แล้วแบบแต่ละแบบข้างในอะมันจะมีสเกลเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
เออ
มันต้องทำจาก ความรู้สึกด้วยความรู้สึกที่จะแบบว่า ไอในส่วนเนี้ยมันต้องยื่นมาประมาณเนี้ยนะมันถึงจะสวยหรือว่าเราจะ
อืมๆๆ
พอมันถ้าเกิดมันใส่ไม่ได้เราต้องแก้ข้างในยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ผมไม่สามารถไปนั่งบอกเขาได้ว่า เออมันต้องทำอย่างเงี้ยทุกขั้นตอนอ่ะคือบอกไม่ได้เลยมันต้
ค่ะ เออ สู้ทำเองไปเลย
องทำเอง
อา
ถ้าเกิดเขาจะเป็นเขาก็ต้องเป็นด้วยตัวเอง
เขาต้องคิดเขาต้องอินแบบเราอย่างนี้
ใช่มันต้องอินมันต้อง
อา มันต้องเอาเหมือนความรู้สึกว่าเราอยากเล่นแบบเนี้ยเราก็ต้องทำออกมาให้มันสมบูรณ์แบบอย่างที่ใจเราวาดไว้อย่างงี้
อินอ่ะ ใช่
อ๋อ มันก็เลยถึง
มัน เลยบอก
ไม่มีใคร
ใช่
มาทำต่อในชิ้นนี้ได้นอกจากเราเอง
ใช่ครับ ใช่ผมแล้วผมก็สอนไม่ได้ด้วยผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ย
ทำให้เสร็จ เออ
ซึ่งไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าห่วงไม่ห่วงเลย
ไม่ใช่ว่าหวง <chuckles> เออ เออ
แต่ ต้องให้เขามาดูอะแล้วก็แบบเนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ยทำให้ดูอะว่ามันต้องทำอย่างเงี้ย
อา
แล้วถ้าด้ามอื่นนะด้ามอื่นมันมีปัญหาอีกผมก็ต้องบอกอีกอย่างเงี้ย
อา
มันไอ้พวกเนี้ยมันเกิดจากการทำบ่อยๆจริงๆอะครับ
อืม
มันเกิดจากการที่แบบพอเราทำแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อด้ามเนี้ยต้องแก้อย่างเงี้ยแหละ
อืม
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 ถ้าด้ามใหม่มาก็ต้องแบบนั่งคิดใหม่ว่า เออต้องแก้ยังไงก็คือ บางทีก็มีสเก็ตคร่าวๆไว้ว่าโครงจะประมาณเนี้ยตำแหน่งของพวกเครื่องในที่แบบ ตำแหน่งของลำโพงถ่านบอร์ดจะอยู่เนี่ยคือจะสเก็ตไว้แต่ที่เหลือก็แบบว่า
ค่ะ
feeling เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ผ่านมือเย่มากี่เวอร์กี่คอลเลกชันมันต้องเรียกว่าอะไรกี่รุ่นหรืออะไรยังไงบ้าง
กี่ด้าม ถ้าเป็นงานซ่อมก็เยอะมากครับแบบเยอะ
เป็นหลักร้อยขึ้น
หลักร้อยครับส่วนงานคริสตัลก็เกิน50เกิน
อืม อืม
เพราะว่าทำแล้วก็ปล่อยเลยทำแล้วก็ออก ไม่เชิงทำแล้วก็ปล่อยเพราะว่าไม่มีเวลาทำของตัวเองแล้วครับเหมือนกับว่าเขา
อืม
ส่งด้ามมา
ก็ต้องเร่งทำให้เขา
ส่ง ใช่ส่งด้ามมาแล้วก็เหมือนกับเขามีด้ามมาอยู่แล้วเขาก็แค่แบบอยากได้ข้างในฮะ
ค่ะ
เขาก็ส่งมาที 2-3 อันเงี้ยก็ตอนนี้คิวตอนนี้ก็แบบยาวเลยไม่มีของตัวเอง
เออได้ยินข่าวว่าข้ามปีเลยจริงอ่ะ
จริงครับ
โอ้เพราะมันต้องใช้เวลาด้วยเนาะ
ข้ามปี
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างประเทศไหม
ใช่ครับลูกค้าต่างประเทศ
รายได้เป็นไงบ้าง
เดือนหนึ่งผมก็ ขายแค่ด้ามเดียวผมก็อยู่ได้ทั้งเดือนแล้วอะอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า มันจะมีเรื่องของแบบว่า มันไม่ใช่แค่ทำอันเนี้ยให้เขาแต่มันมีซ่อม มีกระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมดเลยจนแบบว่าเดือนหนึ่งผมทำได้แค่
อ่า
1-2 ด้าม
อ่า
แล้วรายได้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามัน
เวลาค่า service ต่อด้ามเนี่ย มันต้องยังไงเพราะค่อนข้างใช้เวลาไง
ใช่ก็ service ก็จะแบ่งเป็นประเภทไปครับ
ค่ะ
อย่างเช่นงานซ่อมก็จะดูตามหน้างานว่า เป็นอะไรมาอะไรเสีย
อืม
เราก็จะคิดไปตามนั้นไม่ได้แบบ ไม่ได้เก็บเยอะแบบไม่ได้ชาร์จเยอะเพราะว่า มัน ไม่รู้ผมแค่รู้สึกว่า ผมก็ไม่ใช่แบบหัวธุรกิจขนาดนั้นหรือว่าผมสามารถแบบเอาแบบ
อืมเรื่องว่า
lightsaber แบบเข้ามาแบบ ขายเป็นธุรกิจได้แต่ผมไม่ได้ทำ
เออ อืม
ผมแค่รู้สึกว่า ผมทำอย่างเงี้ยผมโอเค
อืม
ผมชอบที่จะแบบว่า ได้คุยกับเขาแล้วเขาแบบเขาชอบเหมือนกันแล้วพอมีอะไรมาเขาก็มาหาผมอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนชอบอยากมีเพื่อนอย่างนั้นมากกว่าเลยผมก็ไม่ทราบว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็คงอยู่ ต่อไปแบบ จน หนังมันยังมีอยู่เราก็ยังทำอยู่คนต้องการเราเราก็ยังอยู่
อืม
มันก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
แล้วเราก็มีความสุขกับมันตลอดไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยงานหนักเหมือนงานเมื่อก่อนที่เราเคยทำเวลางานอัดๆมาบางทีเราจะล้า
ล้าเหมือนกัน
เออ
มันรู้สึกเหมือนกันตอนทำ
อ่า
แต่ทำเสร็จมันฟิน
มันรู้สึกชื่นใจกับผลงานที่ออกมา
<laughs> ใช่ ใช่ครับแต่ถามว่า ตอนแรกก็ปวดหัวไหมแบบตอนเจอโจทย์ยากๆก็แบบ ต้องแก้อย่างนั้นอย่างนี้แบบโอ้ งานหนักอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วอะไรเงี้ยท้ออีกแล้วอะไรเงี้ยแต่พอ มันไฟเสร็จอะมันสู้เสร็จแล้วมันฟินแล้วมันสำเร็จแล้วเขาพอใจเงี้ยมันฟิน